สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทอดปลานะคะ ทอดปลาให้เหลืองสวยน่ากินนะคะ กรอบนอกนุ่มในนะคะ มีเคล็ดลับง่ายๆนะคะ ก็คือล้างปลาให้สะอาด สะเด็ดน้ำนะคะ สะเด็ดน้ำแล้วก็เอาเกลือทานะคะ แล้วก็เอาแป้งทอดกรอบนะคะ ทาให้ทั่วตัวปลาเลยนะคะ นี่เป็นปลาจาระเม็ดนะคะ ปลาจาระเม็ดสองตัว เดี๋ยวก็จะนำไปทอดนะคะ ตอนนี้กระทะก็ร้อนได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอาปลาลงไปทอดนะคะ นี่นะคะ กระทะก็ร้อนได้ที่แล้วนะคะ ทอดด้วยไฟ ไฟกลางค่อนไปทางแรงนะคะ ปลาไม่ติดกระทะด้วยนะคะ ก็ค่อยๆหย่อนปลาลงไปนะคะ ว้าว <laughs> วางปลาลงไปแล้วก็ปล่อยไปสักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราให้ปลาด้านล่างเขาเซ็ตตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยๆ จะค่อยกลับอีกด้านหนึ่งนะคะ เดี๋ยวค่อยมาเช็คดูนะคะว่าปลาด้านล่างเขาเหลืองได้ที่หรือยังนะคะ ค่ะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าข้างล่างเขาได้ที่หรือยังนะคะ ปลาเริ่มกรอบก็ให้สังเกตที่ฟองน้ำมันนะคะ ถ้าฟองน้ำมันเริ่มลดลงนะคะ แสดงว่าด้านล่างกรอบแล้วนะคะ เริ่มกรอบ เราก็มาพลิก พลิกปลากันนะคะ มาพลิกเลยนะคะ พลิกปลาขึ้นมา นี่เลยค่ะ ปลาก็จะเหลืองสวยแบบนี้เลยนะคะ กรอบนอกนุ่มในนะคะ